สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่หมวยนะคะอี
อี
พี ที่แล้วเราก็พากันไปดูบ้านเปล่าๆมาแล้วนะจ๊ะอี
อี
พี นี้ก็จะไปซื้อของเข้าบ้านนะคะ เราก็จะไปซื้อกันอยู่ที่ดูโฮมนะคะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณเพื่อนเจ้าเพื่อนอุ้มด้วยนะจ๊ะได้ของมาครบแล้วก็ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆจ้ะหลังจากนั้นเราก็จะให้เพื่อนเจ้ามาต่อเติมครัวหลังบ้านนะคะ
ได้ ค่ะ จ้า
ต่อเติมครัวไทยๆค่ะป๊าป๊าบอกว่าไม่อยากทำกับข้าวในบ้านกลิ่นจะแรงนะคะป๊าป๊าก็ไม่ได้ช่วยเพื่อนอะไรมากมายนะคะ
กลัว ปะ
เพราะว่าเขาก็จะไม่ได้เชี่ยวชาญในด้านการช่างช่างเจ้าก็คือจัดให้ค่ะทำได้ทุกอย่างยังไงก็ต้องขอบช่างเจ้าจัดให้ด้วยนะคะ
ส่วน ยังไง
ใครสนใจเกี่ยวข้องกับงานช่างก็สามารถติดต่อช่างเจ้าได้เลย หรือว่าแชทมาที่แม่หมวยได้เลยนะเดี๋ยวแม่หมวยจะแนะนำให้ทำมาไม่กี่วันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูงานจริงกันจ้า
นะคะ
ส่งงานครับผม ส่งงาน ต่อหลังบ้าน ส่งงานเสียเท่าเขากัน ซ่อมหมวย เรียบร้อย
ถูกใจมากๆเลยนะคะ งานละเอียดมากๆเลยค่ะ ครัวไทยๆสไตล์ที่เราต้องการเลยนะคะ วันถัดไปเราก็จะจ้างช่างมาเทปูนพื้นนะคะ แต่เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เหนื่อยมากๆเลยตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยไปซื้อของเข้าบ้านไปซื้อถ้วยชาม
วัน เลยนะคะ ค่ะ
แล้วก็ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็คือยกชุดใหม่หมดเลยนะคะไม่ใช่อะไรค่ะ
ต่าง ค่ะ
แม่หมวยกับป๊าป๊านัดก็คือไม่เคยใช้ของใหม่เลยอันเก่าก็เป็นพี่ที่รู้จักกันให้มานะเฟอร์นิเจอร์ก็ขอจัดใหม่แล้วกัน
ที่นอน นะคะ
แอบกระซิบนิดนึงนะคะป๊าป๊าเขาก็จะคุมโทนบ้านเป็นสีเทานะคะม่านเหล็กดัดอะไรต่างๆป๊าเป็นคนเลือกเองทั้งหมดเลยโชว์ทีวีไม่จะว่าเป็นตู้เตียงอะไรต่างๆป๊าป๊าเลือกเองหมดเลยค่ะถามแม่เป็นพิธีเฉยๆนะคะ
ผ้าม่าน ต่าง ตู้
ก็ต้องยอมให้เขาหนึ่งวันนะคะ เป็นบ้านหลังแรกเป็นความภาคภูมิใจของเขาให้เขาเลือกไปเลยค่ะ
เป็น
เขาจะได้ถูกใจสบายใจไปเลยจ้าวันนี้ก็คือกระเป๋าแฟบเลยค่ะเขาก็จะให้แอร์ฟรีมาหนึ่งตัวก็ไปซื้อแอร์มาอีกหนึ่งตัวจ้า
จ้า บ้าน เรา
แล้วเราก็ไปติดเหล็กดัดเพิ่มเติมเองนะคะ
ลืมบอกไป
ผ้าม่านแม่หมวยไม่ได้จ้างช่างติดช่างเจ้าจัดให้อีกค่ะ
นะคะ
ขอบคุณช่างเจ้าแล้วแต่ใครสะดวกแบบไหนเลยหลังจากนั้นเราก็จะมาฉลองอยู่ที่บ้านเพื่อนอุ้มเพื่อนเจ้าเพื่อนอุ้มก็คือทำชาบูให้ทานค่ะ
จ้า ค่ะ นะคะ
ทุกคนไม่มีอะไรมากมายกินข้าวกันเพื่อนก็มายินดีในความสำเร็จของเราก็ต้องขอบคุณเพื่อนทั้งสองเลยนะคะ
คน ค่ะ ยังไง
มาดูคลิปอีกก็คือมีความสุขมากๆเลยนะคะนี้แม่ยังไม่เคยโพสต์ลงโซเชียลสักครั้งเลยค่ะ
ค่ะ
ทุกไปดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ
คน
ปาร์ตี้คืนนี้ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมวยและครอบครัวด้วยนะคะทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ ต้องขอบคุณ
ดูจนจบคลิปเดี๋ยว
ที่
อี พี หน้าเป็น อี พี ขึ้นบ้านใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
จ้า พี่ปูมาเองเลยครับ อันนี้พี่ปู
แยกทางชั่วครั้งชั่วคราว
อันนี้พี่ปูน้อย
แล้วที่ล้นมือสาวเท้าว่าง
อันนี้พี่ปูใหญ่ ปูอลาสก้า
รอชีวิต แต่เธอไปไม่ลา
ตา ตาลอยมันเมายา
ไม่มีเธอกลับมา ไม่มีแม้